สวัสดีค่ะ ชื่อมินนะคะ ทำศัลยกรรมจมูกนะคะ แก้จมูกค่ะ เป็นการแก้โดยเทคนิคซี่โครงเทียมนะคะ การทำจมูกครั้งที่สองค่ะ แต่ว่าก็ด้วยคุณหมอต้น นี้ก็คือทำมานานแล้วค่ะ ทำมาประมาณ เจ็ดแปด ปีได้ มีแบบว่าเบี้ยว แล้วแบบว่าจมูกเอ่อก็คือมันหดรั้งทำให้แบบว่าตรงปลายจมูกเนี่ยมันดูแบนดูโค้งมันดูไม่พุ่งสวยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เริ่มแบบไม่พุ่งโดดมากให้มันดูเข้า slope กับธรรมชาติขึ้น
ค่ะ
พุ่งชัดขึ้นนะ ตอนแรกก็กังวลว่าเอ๊ะจะพุ่งไปไหมแต่คุณหมอก็ทำออกมาได้พอดีคนอื่นก็บอกว่าไม่ค่อยโป๊ะนะเริ่มทักตั้งแต่เอ่อ อาทิตย์แรก ตอนทำตั้งแต่อาทิตย์แรก แล้วก็คือเขาทักประมาณแบบว่าเฮ้ยหน้าเปลี่ยนนะ เปลี่ยนไปเยอะเลย อันนี้เล่นกีฬาเป็นประเภทแบบต่อสู้กระแทกแท็กแท็กประมาณนี้มันก็เลยค่อนข้างแบบว่ากระแทกบ่อยก็เลยศึกษาดูว่ามันมีเทคนิคอื่นไหมเราจนเรามาเจอที่นี่เราก็โอเคนะ เพราะว่ามันตอบโจทย์เราสำหรับคนที่เล่นกีฬาประเภทแบบแท็กแท็กสำหรับใครที่สนใจนะคะ เข้ามาสอบถามหรือปรึกษาโครงโครงหน้าหรือว่าให้เข้ากับจมูกที่จะเลือกให้เข้ากับตัวเองได้ใช่จะบอกเพื่อนๆว่าอย่าลังเลดีกว่า มาปรึกษาเลย